ก็ผมสงสัยว่าผู้ที่บรรลุอรหันต์แล้วและมาเกิดใหม่อีกทำไมต้องไปมีคู่หรือแต่งงานอีกครับ นี่ก็เป็นกรรมวิบากเป็นเรื่องของอจินไตยอีก กรรมวิบากเป็นเรื่องของอจินไตย ซึ่งอาตมาก็อธิบายไม่หวาดไม่ไหวอธิบาย ลิงลมอมก็พองก็ยากแล้ว ยิ่งถามเข้าไปนี่ลึกไปกว่านั้นอีกทำไมจะต้องไปมีคู่มีอะไรอะไรแต่งงานใหม่หรือไม่อะไรอะไรต่างๆนานา ในเรื่องของสัตว์โลกเนี่ยเรื่องมีคู่แล้วก็จะต้อง สืบพันธุ์คู่มาเนี่ยโอ้โหมันกี่ล้าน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 ชาติล่ะ แล้วมันจะติดอยู่ใน สันดาน เท่าไหร่ และจะมีวิบาก นอกจากติดแล้วยังเป็นวิบากอีกเท่าไหร่ วิบากนี่ยกตัวอย่างง่ายๆคนคนหนึ่งไม่ได้มีคู่คนเดียวนะ มีเป็นร้อยเป็นพัน คู่แต่ละคนแต่ละคนนี่ไม่ใช่ว่าเกิดมากว่าคนคุณจะมาพบศาสนาพุทธนี่นะ คุณมีคู่มาเท่าไหร่เป็นสัตว์เดรัจฉานจะมีคู่เท่าไหร่ สัตว์เดรัจฉานชั้นดีเขามีคู่เดียว คู่เดียวเมียเดียวจนตาย สัตว์เดรัจฉานที่ดีสัตว์เดรัจฉานธรรมดาก็มีอะไรเขาก็ เลอะไปเรื่อยใช่ไหม มันก็เป็นวิบากกันไป พูดแล้วมันจะละเอียดมันจะยาวมันจะเยอะมากเลย นะ สรุป เพราะงั้นในเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นกรรมวิบากที่เป็นอจินไตยนี่นะนับยากนับไม่ถ้วนเลยเพราะจะถามอาตมามีปณิธานเคยพูด อาตมาจะพยายามเป็นพระพุทธเจ้าที่เกิดมาไม่ต้องแต่งงาน ไม่ต้องมีคู่ พยายามนะจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่รู้ จะพยายาม ซึ่งมันไม่ง่ายเลยมันยากมากเลย ยากมากเลย เอาไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วกันซึ่งมันเป็นเรื่องแต่คนต้องไม่ท้อต้องจะไปทางที่ดี ต้องภาคเพียร ต้องละหน่ายคลายไม่ใช่แบบ จำนนแล้วกันเรา ขนาดพระพุทธเจ้ายังยากเลย เราจำนนแล้วกันอย่านะอย่าไปคิดอย่างนั้นนะ <laughs> ทำเป็นเล่นว่าชาติจะก็วนเวียนเกิดอีกแม้พวกคุณจะเป็นโพธิสัตว์แล้วก็ตามยังอีกตั้งเท่าไหร่ แม้แต่เป็นโพธิสัตว์เพราะฉะนั้นป่วยการคุณจะเป็นโพธิสัตว์หรือไม่ไม่รู้ นะแต่ละคน แล้วมันจะ ง่ายเหรอ เอาผ่าน นะ ตอบไม่ไหวหรอก ทำไมมาแต่งงานอีกครับ